ดีจัง
มาสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวแลงนำกัน คั่วลาบปลาแกงหวายใส่เห็ดเผาะคือเก่า มามามาเข้ามาพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวนำปานลุงเด้อน้ำตาลน้ำยายลูกหลาน อยู่ทางสหรัฐอเมริกาทางเมืองลาวเมืองไทยก็คือกันมากินข้าวนำปานำลุงอืมต้องมีแต่แนวแซ่บๆอีกพ่อแม่พี่น้อง
ข้าวฮ้อนข้าวร้อน
อืม หนาวเลยพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีสวัสดีพี่น้อง มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อพี่น้องขัวลาบเฮ็ดลาบแล้วก็ขัวกิน
นี่ปักบัว
ว่า
กัด
บ่ทันได้ปลูกสิกินเบิดแล้ววันนี้
อืม
โพดลอกเนาะ <laughs> สิบ่ทันได้ปลูกก็คือปีกายกับซื้อมาบ่ได้ปลูกกินเบิดละ
อืมอืมแซ่บไปเลยพ่อแม่พี่น้อง
กินแนวแซ่บมันก็แซ่บนะกินลาบปลาลาบปูลาบซี้นลาบไข่ก็มีเหี่ยลงเลยเหี่ยลงกินหมกม่วงก่อนพี่น้องม่วงก็ลาบปลา
ทำไปต้นเห็ดนะลองมึงอืม
เปลือกมันแข็งเนาะ
อืม
บ่ได้ผ่านแซ่บไปคนละอย่าง
ขวาลาบพ่อแม่พี่น้อง
ข้างนอกบ่หนาวปานใดดอกในเรือนหนาวอ่ะเนาะ
อืม
ในเรือนนี่หนาวพอเหมาะที่ดงนี่เป็นหนาวสิได้เปิดหัวเดือนหาบ่เนี่ย
เปิดขึ้นใหม่อีกไหมเนาะ
อย่าเปิดให้เปิดค่อยขึ้นจักหน่อยถ้าเปิดวดก็บ่เดียวมันคือหลายโพด
คือมาแต่ให้แต่หน้านี่พ่อแม่พี่น้องไม่ให้พอ ลาบปลาก็แซ่บแซ่บ
เปลือกม่วงนี่คือหนาใช่ป่ะ นะ
ของแท้เด้อ
ไหนที่เป็นของแท้
อืม
ผักหอม เผ็ดพี่น้อง
วานนี้ปลูกผัก ปลูกผักปลูกหญ้าวานนี้ ซ้อมเบิ่งบัดมันนอกพ่อแม่พี่น้องจักสิมีหยังแหน่ ผู้ปลูกก็ลืมนำได้ มีฮอดในมะกะดอม
มันไปลกถิ่มซะล่ะ
ปลูกทานเบิดบ่ในมะกะดอม
บ่บ่ได้ปลูกเบิดคุ้มเดียว
หมู่ว่าแซ่บว่ะ
โอ้ย
อยู่บ้านก็ มีอยู่ตามแคมป์เซมีหลายมันบ่มีไผกิน
สิว่าแต่กการเฮ็ดหยังกับบ้านหัวตะปาดบ้านได้ก็ตาอยากว่า
อืม
บ่ค่อยกินแต่ยอดมันน่ะ
อืม
ยอดมากินกับใบมันมาเก็บแกงมัน
อืมตก
อ่อมกบอ่อมเขียด เก็บมาอ่อม ใส่ผักขาดนำผักกระดอมนำมันก็คือผักบักบวบน่ะเท้า
ว่า
แป๊บเดียวค่ะ
กลิ่นมันสิคือกลิ่นหมักแตงเนี่ยฮะ
ผักบวบค่ะ
มันมาอยู่นำหมู่หลายคน แต่ละบ้านมันกินบ่คือกัน <laughs>
ที่น่าก็จะมาแกง
อืมครับ
แกงไทยอัน
อืม
แกงใส่หน่อไม้อีกก็จะว่าเฮาน่ะบ่เคยแกง
ก็เดียวคือเดียวกับดอกกระดอมนะตอนที่เจ้ากินมันบ่ดอกกระดอมหอมๆอยู่อยู่ตามดง
หลอกกันของ
เนาะดอกกระดอม บางคนเขาก็กินก็เขามาแกงใส่บุญใส่หวาย
ปากเหี่ย
อืม
บ่เข้ากันกับบ่
เผ็ดพอเนาะ
อืมเอาโลด
อืม
บ่เข้ากันกับอันนี้กินได้อย่างบ่เข้ากันกินมะม่วงเลยพี่น้อง
กินมะม่วงกับลาบปลาติมันก็แซ่บนะ
คนมากินแบบนี้มะม่วงน้อยอยู่อะนะ
อยู่บ้านทำมะม่วงน้อยเนาะ
ม่วงโคเปาะม่วงโคเปาะมากินกับแซ่บเบิดสองปั่นเด้อพี่น้อง
อืม เขาอ่อนเนี่ยเขาอ่อนเขาฮ้อนอืมกินข้าวแซ่บนอนรับเด้อพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวนี้ไข้หวัดก็ดีละ
แนมไปทางนอกลมพัดวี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 กินข้าวยามใดว่าบ่แซ่บมันแซ่บเบิดทุกเทื่อจังไดบ่อันนั้นสิบ่อ้วนเทื่อใดว่าสิบ่แซ่บบ่มีข้าวน่ะบ่มีว่าบ่แซ่บกินหยังก็แซ่บ เจ๊น้อยชื่อหาหอยมาแกง สะพักไผ่จ้ะ ซื้อหอยมาแกง
มันละห่วยมันละ
บ่ซื้อเอา
เหรอวะ
คืออยากกินแกงหอยสะพักไผ่
อืม
หาหน่อยเอาก่อนเกี่ยว
อืม
ไปช่วงร้านมากิน กลับเข้ามา
ด็อกเตอร์เนี่ย
ฮะ
แล่นมาที่นี่บอก
ก็สะจ่อยนะถ้าไปส่งร้านแล้วก็เห็นหอบร้านขึ้นรถไปก็เลยว่าเฮือนไกลๆเนี่ย ละมานะ
แก่มาก็เอาลูกเอาหลาน
แล้วก็ไปหอบไปหอมอยู่แล้ว ไปอยู่อยู่
คือคือเฮาตะกี้แหละแต่เขามีลูกน้อยก็ลำบาก
เขาบ่ยากปานใดหรอกลูกเราบ่ได้เจ็บได้ไข้คือลูกคนอื่น ลูกเราบ่มักมักไข้อย่างน้อยบ่ได้ไข้ได้หนาว สบาย ลูกคนอื่นมักสิอร่อยแน่ๆเรื่อย เบิ่งผักกะเดานะ
กินก็แซ่บเลย
ผักกะเดาพี่น้อง
คุยรับปลา
ผักกะเดา กินกับลาบปลา ขัวลาบปลา พอละ กินอะไรก็แซ่บกินอะไรก็แซ่บเลยอ้วน พี่น้องเอ้ย กินข้าวแซ่บหลายมันก็อ้วน
มันตักถึงเบิด
บ่พอละ ตักกันไหม
ตอนนี้
สิหลายหลาย
มันแซ่บเลยเลยเสียดาย
โอเคพี่น้อง กินน้ำก็ได้พี่น้องซะนะ
อืม จับจับ
พอแล้วเนาะกินน้ำนังเด้อ อยู่ดีมีแห้งพี่น้อง
หมด
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแห้งเมื่อจุโขจุคน โชคดีปีใหม่
กินนกจอกก็แม่พี่น้อง
กินนอกจอซะ
บ๊ายบาย